เอา อาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาน้องยิบ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
พากันเฮ็ดหยังกับลูกสาว
ก็ปรึกษากันนี่แหล้ว
ค่ะ
อันใดล่ะครับ
ก็ พอดีน้องอีบมาก่อน
อืม
ก็ว่าสิแจกจ่ายก่อนล่ำกันนี่แหละเรื่องล่ำEP 6เฮานี่
อ๋อ
ก็เลยว่าไผสิเป็นตัวใดน่ะนะ
เรียบร้อยหมดแล้วตัวอาจารย์
ก็เดี๋ยวนี้คือถ้าแต่ ลูกหลานมาครบก็คือแจกเลยครับก็ว่างโตกันเลยว่าผู้ใดสมควรอยู่ตัวใด
ครับ อืม
คือจังอีพี่ก่อน ก็แม่นน้องอีเป็นรจนา
แม่นค่ะ
นี่น้องรจนา
คือเฮาหาตัวที่ให้มันเหมาะสมในละครเรื่องนั้น
รจนา
ครับ
ในนิทานเรื่องนั้น
สลับสับเปลี่ยนครับเข้ากันไปเนาะอาจารย์เนาะ
สลับสับเปลี่ยน งวดก่อนแม่นหนูบน
ครับ
อีพี่ก่อนพุ่น
อืม
สำหรับงวดนี้อีพี่นี่ก็เทิงหนูบนเทิงหนูอีบก็สิเป็นนางเอกนำกันเบิด
อ๋อ
มันเป็นเรื่องเล่าที่
คือว่าเป็นการเรื่องเล่าต่อเนื่องแล้วเอาให้พี่น้องได้ติดตาม
เรื่องเล่าต่อเนื่องมาจากชีวิตต้องสู้เฮาพุ่นละ
ครับ
วังหันเฮานิทานมาเล่น
ลำเรื่องเก่า
ขุนสร้างขุนแผนกับอันนั้น กับเงาะ
ครับ
แต่ว่าชีวิตต้องสู้ของเฮามันเป็นงวดก่อนพุ่น
ครับ
บัดนี้ก็เกี่ยวเวียนกันมาสลับเอาชีวิตต้องสู้ เป็นอีกตอนหนึ่ง เอามาให้พี่น้องได้ติดตามมันจังบ่
เพราะว่ามันพี่น้องก็บ่ทันได้เห็นดอกจริงๆแล้วคือมันก็ถือว่าเป็นลำเรื่องใหม่ที่เรา
แมน แมน
สร้างขึ้นนะครับเป็นฉากเป็นตอนเปลี่ยนสลับ กับเข้ากันไปคือว่าเป็น
คือมันเป็นละครชีวิต
ตอนใหม่เนาะ อ่า
ทั้งเรื่องจริงทั้งอย่างที่เฮาเห็นอยู่คู่มือนี่
ครับ
เอามาเจรไนเข้ากันแล้วก็มาขัดเกลาใส่กันให้มันเป็นเรื่องเป็นละครซีรีส์
ครับ
เป็นละครชีวิต
อืม
นะครับเพราะว่ามันสิได้เตือนสติคน
ครับ
บ่ว่าคนนอกวงการคนในวงการ
ครับ
คนอีหยังต่างๆเนี่ยล่ะมนุษย์เฮานี่อยู่นำกันเป็นจังใด อยู่แนวใดมันจังสิมีความสุข
ครับ
อยู่แนวใดอยู่นำกันมันจังสิมีความทุกข์
อืม
คบคนดีมีประโยชน์มีศีลธรรมมันก็อยู่ได้แต่ถ้าคบคนบ่ดีมันมีหลายเส้นทางชีวิตของคนเฮา
เอา
นั่นแหละมันเป็นจังซั่น
มาแต่ไสล่ะท่าน
อ่า
ไสล่ะเอ้า
ก็เลยสิมาคุยกับน้องอีฟ
จั่งใด เอ้า
เอา
ว้าว
ไสล่ะ
มาแล้ว
นี่แหม
ลูกสาวมาเลยตีลูกสาว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่แหล้วกำลังถามกันอยู่นี่อาจารย์กับน้องยิ้ม
โอ้คนก็เลยมาเบิ่งก่อนละมันว่าเดี๋ยวให้แม่นั่ง
มาแต่ไส
แม่นค่ะ
ฟังนำแน่
เออนั่งนี่ล่ะนั่ง
แม่นั่งฟังนำมันเป็นยังไงก่อนไปที่นี่โอ้ลูกสาวมาเอา
สู่ กับอาจารย์เบิ่ง
กันยังว่าเว้าสู่ฟังได้ละ มันอาจสิ คือบอกพี่บอกน้องก็เด้อ
ครับ
คือนิทานเรื่องนี้มันบ่แม่นนิทานมันเป็นละครชีวิต
ครับ
อืม
นะครับเป็นละครชีวิตการต่อสู้นะครับนับตั้งแต่ เฮาก่อตั้งวงมา นะครับ ในมือแรกที่เฮาถ่ายทำ เฮาล่ำมาได้3ฉาก
อืม
จนมาฮอดลูกหลานเนี่ยได้มาอยู่นำอัน แม่พรอยู่นำพ่อนบ พ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดของเฮา ผู้ที่บ่สมประกอบผู้ที่มีอัน ปมด้อยเฮาก็ยังรับเขาไว้ นะครับก็สร้างความดีใจให้เขา แต่ว่าบัดนี้ เฮามาขันวังหัน 2-3 EP นี่คือเอานิทานมาใส่
อืม
บัดนี้ EP ที่6นี่สิเติมอันชีวิตต้องสู้นี่
ครับ
เป็นฉากต่อไป
อ๋อ
ให้ฮู้ว่า แต่ขอบอกก่อนว่า ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับวิทูลนะครับผู้ใหญ่บ้านวิทูล
<laughs> นั่นนั่นนั่น
ตัวนี้หนักนะครับสำหรับ
นั่น
EP นี่นะ
ค่ะ
แม
ครับ
ว้
เตรียม
่มพี่
า
รับหนักเลยนะครับ
น้องเบิ่งเอาครับ
โอ
รุ่นนะคะ
้
พี่น้องเบิ่งตัวแสดงพี่น้องฟังเอา
เตรียมรับหนักเลย ครับ
นี่ผู้ใดเป็นตัวแสดง
แต่หมายถึงว่าพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าไปใส่ไล่อันอย่าไปคิดว่าอัน หมู่ ผู้ใหญ่วิทูลหรือว่าพวกไก่พวกอีหยังสิหนีตามกันไปนี่หนีจากเพชรลำเพลินนี่เป็นคนซัวเด้อครับ
<laughs> เอา
อันนั้นมันบ่แม่นนิสัยจริงของเขา
เดี๋ยว
เป็นการแต่งเข้ามา
ต้องติดตามใน
อ๋อ
ต้องติดตามด้วย
เรื่อง
โอ
ครับนะค้รับอันนี้บอกไว้ก่อน
อย่าฟ้าวเว้าหลายอย่าฟ้าวเว้าหลาย
แสดงว่าพี่น้องสิได้เห็นพ่อเสี่ยวสายจวดลำเพลินแล้วเด้
เสื้อไฟแล้วเนาะ
แม่นใส่
<laughs> คิดยาก
<laughs>
ชุดเพชร
เลยเด้อบัดนี้เด้อ
ใส่ชุดเพชรตลอดเรื่องแล้วบัดนี้
นี่สิลำเพลินจังไดพี่น้องถ้ารุ่นว่าเพิ่นสิลำออกมาประมาณใด
<laughs>
ผู้ใหญ่บ้านปูเรื่องมาไว้ให้เบิดแล้วคุยกัน <laughs> พี่น้องจัง
ว้าว
นี่ครับคือความต่างแล้วก็ในส่วนของเป็นหยังจังเฮาจังหยิบยก เรื่องราวของการแสดงหมอลำเรื่องนี้ขึ้นครับเพราะว่า ในอนาคตข้างหน้าถ้าเราทำวงใหญ่เฮาก็ต้องเฮ็ดเรื่องลำที่มันครบสมบูรณ์แบบฉากก็ต้องอย่างต่ำก็ต้อง11
แม่น
12ฉากขั้นต่ำ
15 ฉากแจ้งๆครับหมอลำ
พูดแล้ว พูดล่ะไปถึง15 ฉากเด้
อืม 15 ฉาก
อันนี้หมายถึงเตยบักหลายได้นี่
ครับพูดล่ะ
แต่คันเป็นหมอลำคือจะเก่านี่มันเป็น20-30ฉาก
พูดแล้วครับ
คันบ่มีเตยอีหยังมากมาย
เฮาก็ต้องซ้อมฝึกฝนไปในโตคืออยู่ในไลฟ์สดนี่
แม่น
แม่น
ถือว่าเป็นการซ้อมเป็นการฝึกฝนเนาะ
สมัยเก่า เราสิเตยออกก่อนเดียวเตยเข้าก่อนเดียวเนาะ
คือถ้าหากว่าพี่น้องอยากติดตามเรื่องนี้เขาก็สามารถที่จะจับเรื่องนี้เขามาร่วมกันได้ออกหน้าเวทีใหญ่ได้เลย
อ
ครับ
นะบ่ต้อง
า
อืม
ต่อเติมอีหยังมากมาย
ครับ
ให้เด็กน้อยมันฮู้ทั้งไปทั้งมาได้ก่อนลำ
เพราะว่าผู้เขียนเรื่องกันอยู่นี่พี่น้องเลยบ่ต้องห่วงนะคะเพิ่นสิสามารถจูนเรื่องใส่กันแบบใดแบบใดให้มันเข้มข้นให้มันม่วน
ครับ ม่วนมันฮาแน่นอนอีพี่นี่คิดว่าดอกว่า
ก็อยู่นำผู้นี้นะคะ อยู่ในบั้นสมองของอาจารย์พรชัยนะคะนี่
<laughs> เอา แม่นครับ
แต่คิดว่าแนวใดกับมวลครับเข้มนะครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับเอาเดี๋ยวสิถามลูกสาวเบิ่งบัดนี้
ค่ะ
หลังจาก
ค่ะ
EP 5ที่ผ่านมา ได้รับบทบาทเป็นถือว่านางเอกเนาะ
เป็น ค่ะ
รจน
รจ
นางเอก
า
นา
รจนาถามความรู้สึกเบิ่งว่าน้องอีฟนี่มีความรู้สึกจั่งใด
EP เมื่อกี้บ่ค่ะมันเวลามันหน่อยเนาะค่ะเวลามันจอดแล้วบัดทีนี้ในความที่แบบไม่เคยรำเพลินบ่เคยรำเพลินมาก่อนเลยค่ะมีแต่รำขอนแก่นมันก็
เออ อืม แต่ก่อน
ค่ะ
ลำขอนแก่นเนาะ
แม่นค่ะมันก็กดดันอยู่แต่ว่าในความแบบนั้นมันก็ คือต้องมาเฮ็ดให้ออกมาให้มันดีที่สุดน่ะค่ะเพื่อผลงานเนาะค่ะทั้งทางวงแล้วก็ทางแฟนคลับอยากให้ได้ดูแบบ
อืม นี่เห็นบ่
ให้มันสมถึงอรรถรสน่ะค่ะ
อืม สมกับเป็น
<chuckles>
ลูกสาวทายาทหมอลำเพลินคือกันนี่
แม่นค่ะ
ลูกสาวพ่อพญาอาทิตย์
แม่น
กับ
กับแม่ปานีค่ะ
สุปานี นี่ครับนี่
เอาได้โทรไปให้ตัวโทรมา
<laughs> วางไง
อัน
เออ
อาจารย์ สอนเอาเด้อหลานเจ้าว่าสันเอาสูเป็นสายเลือดลำเพิ่นสูคือบ่สอนลูกสอนเต้าสันดอก
อืม
มันบ่ให้สอนมันว่า
<laughs> แสดงว่าบ่ค่อยได้เว้ากันกับพ่อกับ
บ่
แม่นค่ะบ่ค่อยได้คุยกัน
แม่บ่ นั่น พี่น้องครับโอ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นไวพี่น้อง
้
เป็นไว้
ลูกสาวเป็นไวคืออัดทำนองให้ไปว่าได้เลยนี่
ก็
นี่
เด็กน้อยสมัยนี้สอนง่าย
คือแนวใดก็ต้องคือมีเลือดตัวนี้อยู่แล้วมันบ่ได้สอนยากคือหมูดิบๆอีหลีดิ
ใช่เพราะว่า แม่นอีหลีพี่น้องเขามีเลือดศิลปินอยู่แล้วสอนง่าย่
ตั้งแต มื้อมาออดิชั่นมื้อแรก อีฟมารุ่นหมู่เด้อีฟมาตอนค่ำ
แม่น
ค่ะ
อีบ่ทันได้ลางานตอนนั้นบ่ทันได้ลางาน
อี ฟ ตอนกลางวันนี่หมู่ออดิชั่นเบิดแล้วอีฟนี่มาตอนค่ำผมเฮ็ดคลิปไปมื้อนั้นก็บอกเว้ากันอยู่เด้ว่านี่คันตั้งใจคันเลือกเส้นทางต้องการที่สิมาอยู่นำ หรือสิมาสร้างกับหมอลำเพชรลำเพลินโดยตรงนี่คือเจ้าของมีต้นทุนทางเสียงทางบุคลิกแม่นบ่ บ่ว่าสิเป็น
บุคลิกหน้าตา
แล้วก็ต้นทุนจากพ่อกับแม่เคยเป็นหมอลำ
แม่น ค่ะ
นี่ มีโอกาสสูงเด้มีโอกาสสูงที่จะเป็นศิลปิน ระดับต้นๆของ คันสิว่า คันเฮาก็สิเว้าได้ว่า ของวงการหมอลำก็ว่าได้นี่
คือตอนนี้ลูกสาวก็ลางานออกแล้วพี่น้องตอนนี้คือเขามาเป็นศิลปินของเพชรลำเพลินเต็มตัว
ค่ะ ลาออกแล้วค่ะ
เต็มตัวโอ
แล้วอีหลาฝากไว้กับพี่กับน้องแน่ลูก
้ยนี่เอานี่
ค่ะจั่งใดก็ฝากผลงานนำพี่นำน้องแหน่เด้อ
จังดี
นี่
ค่ะฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้อีฟสกลสุภาด้วยค่ะแล้วก็ฝากช่อง YouTube นำค่ะ
นี่
อีฟสกลสุภาเพชรลำเพลินค่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตาม 2,000 กว่า
2,000แล้วติป๊าดเฮ็ดข้าวเดียวแม่คือเร็วแท้
ค่ะ เปิดยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะแป๊บเดียว
โอเค
เอ้า
ค่ะ
อยู่ได้ลูกเนาะ
มันจังซั่นตัวคันคนมีบุคลิกหน้าตาดีแล้วมันได้โลด
นี่ล่ะ ใช่
คือจังไผล่ะ
เนะคือจังผู้ใหญ่บ้านเจ้าสู้นี่ล่ะ
จะว่า โอ้ยคือวางสั่นเฮานี่
ว้า
โอ้ยพ่อใหญ่นี่แม่
เดี๋ยวไปวนมาเว้าเรื่องแกงกันละเด้บัดนี้พี่น้อง้
โอ บ่แม่นว่าโง่เขามองเจ้าของพ่อใหญ่
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆมื้อนี้นางเอกของเฮานะคะอีฟสกลสุภา
เออ อืม
มาเอากลอนลำบัดนี้
อืม
อาจารย์เราเริ่มสิแจกกลอนลำให้ไปท่องแล้วเฮาสิได้เป๊ะซุคนเนาะ
อืม
นะลูกเนาะสิได้เป๊ะซุคนเพราะว่าเรื่องสังทองรจนานี่
ค่ะ
เวลาซ้อมแค่มื้อกว่า
มือกลัว
ถือว่าลูก
แทบจะบ่ได้ท่องก่อนลำ
ใช่ลูกเก่งทุกคนค่ะเพราะว่าอัดทำนองให้ก็ไปพากันไปว่าไปว่าไปว่ากับพากันได้เลยถือว่าแม่พรก็ยอมรับว่าเขาใส่ใจจริงๆค่ะนี่ล่ะคือเขา
อืม
ลูกๆเขา ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานออกมาอีหลีพี่น้องเฮาเนาะแล้วก็ EP 6 ต่อไปแล้วก็ต่อไปในอนาคตก็ฝากลูกๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ให้เบิ่งให้แยงแล้วก็ให้ กำลังใจอุดหนุนให้เพื่อได้สร้างสรรค์ผลงานตลอดไปค่ะ
เอาจังใดก็
เอาฝาก
นี่แหละครับน้องอีฟ
สากลสุภา
สกลสุภาเพชรลำเพลินมือแรงพ่อกันแน่นอนอยู่
ค่ะ
มือแรงไลฟ์สดทักทายพี่น้องทางเพจ
ไลฟ์สด ทักทายพี่น้องนะคะ
เพชรลำเพลินพี่น้องจังติดตามเอาเด้อครับเด้อนี่คือศิลปินนะครับนางเอก ประจำทีมงานนะนี่ต่อไปนี่หลากหลายคนครับหลากหลายสมาชิกนะครับต่อไปหน้าคนข้างหน้าผู้ใดที่สามารถร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับหมอลำเพชรลำเพลิน
ใช่ค่ะอีกคนนึงนะคะ เนาะ
นะครับ ถือว่ามื้อนี้มาทักทายกันในคลิปนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นนะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานแม่พรพิรดี
ค่ะพรพิรดีเพชรลำเพล
กับท่านอาจารย์
ิน
พรชัยสารบันครับ
ครับผม
แล้วก็น้องอีฟสกลสุภา
ค่ะ
นะครับเพชรลำเพลินเอาสำหรับคลิปนี้เนาะ
ไปสำนีก่อนพี่น้องเดี๋ยว จะมีนางเอกมาวันนี้จะมีนางเอกมาอีกคนนึงนะคะสิเป็นผู้ใดเดี๋ยวแม่พรสามารถแนะนำพี่น้องอีกที่หนึ่งค่ะคลิปหน้าเจอกันนะคะ
เข้มข้นแน่นอน
ใช่คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่องลำเพลินหมอลำเพชรลำเพลินนะคะขอบัคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครั บสวัสดี
จวดๆครับพี่น้องครับเอา
เจ้าหนี้ทั้งไหนโทรมา
เอา
บัดนี้เนาะ
เสียงโทรศัพท์เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวว่ามื้อนี้มาอยู่ในช่องนี้ ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุกูสุคนครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับฝากพี่น้องไว้นะครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่แนวดีๆกับพี่น้องที่เขามาชมคลิปนี้นะครับ ฝากทางช่อง YouTube นะครับหมอลำเพชรลำเพลิน Official กับพี่น้อง FC แฟนคลับทั่วโลกสุขุสุขคนครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ จังว่ากันครับ